ตอนนี้มาถึงวัดป่าตึงห้วยหม้อ ตำบลออนใต้อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับหลวงปู่หล้าตาทิพย์
มาถวายไข่ รอบ99
ตอนนี้เราอยู่หลวงปู่หล้าตาทิพย์นะครับ เดินทางมาจากจังหวัดลำพูนครับ สวยงามมากครับ นิมนต์กิจต่างเรา เนี่ยให้ผมเนอะหลวงพ่อเนอะ
แมวเขามันเป็นไม่ไผ่
นีพระแจก
สาวไว้ดีเน่อะเอาใส่กรอบตัว
อันนี้ใครไม่ได้ก็อดครับ
วันนี้วันดีด้วย
วันนี้วันดีครับ
ที่แจกเหรียญดีกว่า
นี่เอาเผื่อแฟนอันเลยก่อน
โอ้เหรียญองค์เดียวนะ
มาโอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ยังแฟนยังมีบุญเนี่ยแหละ
แฟนยังมีบุญได้อยู่
ปี2534นะ
หาพวกมาออกเลยครับ
กี่ปีแล้ว
2534กี่ปีแล้วนะ30 ปี
เนาะจะรักษานี้เนอะ
ครับผม
เดี๋ยวนั้นหลวงปู่ยังแข็งแรงอยู่อ่ะ
โอ้ยังมีอยู่ครับตอนนี้บ่หมดกะ
เรือเนี่ย
โอ้เขาโจกดีเนาะที่ได้กันอ่ะ
เก็บรักษาเอาไปใส่กรอบไปเนอะ
อันนี้วันนั้นไปได้วัดเด่นนกเตก็ได้ตะกรุดมากัน
แม่นอันนี้เหรียญหลวงปู่ที่เปิ้นปลูกเสกคนเดียว
อ๋อ
รุ่นที่เปิ้นมาสาบายอ่ะปี35เปิ้นมาสาบายมา
ประมาณนั้น
เนี่ยโยมมันยังมากำปูอยู่ลูก
มาอยู่นะ
โอ้ไอที่ยังตันได้มาเนาะ
ได้ทันก่อน
ท่านมา
แล้วได้ไหวหลวงปู่อ่ะ
ได้ไว้ครับ
เฮานี่มันได้มาแล้ว
ผมมาดับผมว่าคนกำลังเอา คนนั้น บอลนี่หมดเลยหรอแล้วเขาก็เอาขึ้นแต่เตียนคนอยู่ใส่หล่อแข็ง
เนี่ยก็ที่โยมว่ารีบเปิดแปลงหนักๆก็แปลง
อืม